กลายเป็นกดมาละ100ไปแล้วครับตอนนี้3,000ไป ขอ 20,000 นะขอ 20,000 นะ คูณ6แล้วลั่นๆเลยครับโอ้โห 5,900
คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม หรือควรใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำเด้อ
ก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับวันนี้อยู่กับน้องหมูเด้งอีกแล้วนะครับเช่นเคยกับสล็อตของค่าย PG นะครับเกมสาวถ้ำเหมือนเดิมเลยนะแต่วันนี้ที่ไม่เหมือนเดิมก็คือทุนของเราครับ95เท่านั้นครับจริงๆอ่ะ100นะแต่เผลอกดเล่นไปไม้หนึ่งแล้วก็โดนแดกไปเรียบร้อยแล้วนะ <laughs> ก็จัดไปครับถือว่าทุน95แล้วกันทุนหนักๆมาเยอะและเล่นน้อยๆกันบ้างนะ จัดไปเลยเอาใจสายทุนน้อยกันบ้างนะครับ95เท่านั้น น้องเล่นไม้ละ5นะ ไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงครับ ถ้าเล่นไม้แบบนี้นะ ได้นิดๆหน่อยๆก็เอาแล้วใช่แต่ได้แบบเนี้ย9บาท15อย่างเงี้ยเอาหมดจริงๆเพราะเราทุนน้อยมากๆนะเราต้องค่อยๆปั้นไปนะครับ10อย่างเงี้ยสวยมาแล้วลุ้น K เอาหน่อย มา20 K ทั้งกระดานไปดอกนี้ 1,400 โหเยอะมาก เยอะมากๆครับ เพื่อนๆลองคิดดูครับไม้ละ5แล้วแตก 1,400 นี่เยอะมากๆนะโอ้โหแล้วดูคอมโบไปถึงคูณ9ครับ โอ้โห PG แม่งเอาใจทุนน้อยว่ะ จริง ทุนหนักว่าแตกดีนะทุนน้อยก็ไม่ได้แย่นะ บางทีก็เล่นขำๆสนุกๆก็ได้อยู่ แล้วจังหวะ จังหวะนรก ยังไง สีเขียวมาสวยๆเลย โอ้โหจบไปก่อนนะ กำลังไปได้สวยนะเฮ้ยแต่ถือว่าเราเพิ่มไม้ได้แล้วนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปไม้ละ10กันนะครับ จังหวะนี้เดี๋ยวเราดูกันก่อนไม้ละ10ปึ๊บปั๊บสวยมา เอาไว้เอาไว้ มาหน่อย มาหน่อย อีกทีนึงคูณ5ไปสวยๆ100ครับ แล้วคูณ6ไม่มา ลุ้นกันต่อไม้ละ10ทุนน้อยก็ต้องลุ้นหน่อยนะก็ต้องแบบ ใช้ความอดทนสูงนิดนึง สวยงามโอ้โหทั้งกระดานนะดอกนี้สวยๆเลยครับแล้วคูณ5มาทั้งกระดาน 3,700 ครับโอ้โหหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบเลย ดอกนี้ โอ้โห 3,900 รวมๆแล้วโอ้โห เดี๋ยวน้องขึ้นไม้นะ ตอนนี้ค่อนข้างกำไรแล้วครับ เราดูสวยๆก่อนนะ สวยๆดอกนี้สีน้ำเงินลุ้นกันครับสดๆเลยดอกนี้โอ้โห 2,700 ครับ โอ้ my god เลยดอกนี้ มาดีครับมาดีทุนน้อย ทุนไม่เท่าไหร่เองนะโอ้โหจัดไปครับไม้ละ50มา ขอหน่อย ต้องอย่าลืมนะครับว่าทุนเรา95เท่านั้นครับน้อยมากๆน้อยมากๆ เดี๋ยวนี้ถ้าอยู่ในเมืองกรุงอ่ะข้าวจานหนึ่งนะมั้ง95มั้งนะไม่รู้นะ <laughs> แต่บางคนโอ้โหกินแพงกว่านี้อีกนะใช่ปะล่ะ ถือว่า95นี่ถือว่า น้อยน้อย โอเคสวยๆเลยดอกนี้คูณ4มาไร้สาระไปเยอะเราถ้าจบเลยไม่น่าทักเลย โอ้โธ่ เอาวะไหนๆไหนๆแล้วขอ10,000หน่อย ขอดอกสวยๆหน่อย ลายไม่มานะอันนี้ลายไม่ดูเนี่ยดูจากตรงนี้รู้เลยแล้วลายไม่ดีเท่าไหร่แต่สีฟ้าได้ลุ้นอยู่โอ้โห1,200ลายไม่สวยครับแต่ก็หมื่นแตกไปแล้วนะ โอ้ทำเป็นเล่นไปเนาะ หมื่นแตกไปแล้วครับมา เอาใจกันหน่อยครับสัก10ไม่ถึงแล้วมั้งเอาลองดูครับ ไม้ละ100เลยนะ จาก95นะ กลายเป็นกดไม้ละ100ไปแล้วครับตอนนี้หือ 3,000 ไป ขอ 20,000 นะขอ 20,000 นะ คูณ6แล้วลั่นๆเลยครับโอ้โห 5,900 คอมโบยังอยู่คูณ8ยังไง คูณ9ยังไงโอ้โห ลั่นๆเลยครับ โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับทุนน้อยนะครับถ้าใครอยากลองเล่นสาวถ้ำนะครับลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะวันนี้ไปก่อนนะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ